ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
นั้นเวชระเบียนจะไม่มีการแยก ที่บอกว่าส่งมาบางส่วนอาจจะเอาเอกสารอย่างอื่น เพราะแพทยสภาขอไปเยอะมาก ตรงนี้ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งแค่นี้ก็ดิ้นยากแล้ว ที่น่าตลกมากคนนอกวงการอาจจะไม่รู้
ค่ะ
คุณอ้างว่าเป็นความดันสูง อ้างว่าเป็นโรคหัวใจ คุณต้องให้ทีมแพทย์โรคหัวใจดูแล
ค่ะ
โรงพยาบาลตำรวจแพทย์โรคหัวใจเขาเก่งนะ แต่คุณปล่อยให้หมอสันดูแล ให้เป็นเจ้าของไข้ด้วย ให้ออกใบรับรองแพทย์ด้วย อันนี้คือข้อเท็จจริงทางการแพทย์ที่มันฟ้องว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยคนไม่เชื่อว่าวิกฤต
บิ๊กต่ายซวยยกแถบแฉโรงพยาบาลตำรวจไร้เวชระเบียนทักษิณยื่นแพทยสภาโป๊ะยันใบรับรองแพทย์จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ค่ะมีการรายงานข่าวว่าโรงพยาบาลตำรวจยังยึกยักส่งเวชระเบียนรักษานายทักษิณแค่บางส่วนโดยเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2568 นายแพทย์อมรลีลารัศมีได้มีการกล่าวภายหลังจากการประชุมว่าอนุกรรมการสอบสวนได้มีการประชุมเพื่อวางแนวทางการสอบสวนและการตรวจสอบเอกสารทางการแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจโดยในที่ประชุมได้มีการตรวจสอบเอกสารต่างๆที่โรงพยาบาลตำรวจมีการส่งมาว่าได้มีการส่งมาครบถ้วนตามที่อนุกรรมการได้มีการส่งหนังสือถึงแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจให้ส่งมาหรือไม่แต่รายละเอียดว่าส่งมาครบถ้วนหรือไม่กำลังมีการตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่ก็พบว่าส่งมาแล้วหลายส่วนโดยทางด้านของนายแพทย์อมรค่ะกล่าวว่าทางโรงพยาบาลตำรวจได้มีการส่งเวชระเบียนรักษาคนไข้นายทักษิณมาให้คณะอนุกรรมการตามที่แจ้งให้กับโรงพยาบาลตำรวจส่งมาโดยมีเวชระเบียนส่งมาด้วยแต่ก็ส่งมาบางส่วนซึ่งอนุกรรมการจะมีการพิจารณากันต่อไปว่าเอกสารทางการแพทย์ที่ส่งมาครบถ้วนสมบูรณ์เพียงพอที่จะลงมติตัดสินได้เลยหรือไม่หากเห็นว่าเอกสารทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจส่งมาครบถ้วนเพียงพออนุกรรมการก็จะมีการลงมติตัดสินเลยเรื่องก็จะได้จบเร็วๆแต่หากไม่สมบูรณ์ครบถ้วนอนุกรรมการก็อาจจะต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมอนุกรรมการก็ไม่อยากที่จะเปิดเผยความลับมากเพราะหากเปิดเผยมากคนรู้เรื่องมากมันจะยุ่งกันไปหมดหลังจากนี้อนุกรรมการก็จะมาตรวจดูเอกสารนอกจากนี้พบว่าโรงพยาบาลตำรวจมีการส่งเอกสารใบรับรองแพทย์ที่ทำการรักษาตัวผู้ป่วยส่งมาให้อนุกรรมการเช่นกันแต่เบื้องต้นอาจจะต้องมีการขอเอกสารเพิ่มเติมอีกและอนุกรรมการจะเรียกมาชี้แจงด้วยเพื่อให้ครบตามขั้นตอนก็จะทำให้เสร็จเร็วที่สุดเพราะไม่อยากให้มันรั่วไหล แล้วก็โดนแทรกแซงเท่าที่อนุกรรมการสอบสวนคุยกันก็อยากที่จะสอบสวนให้เสร็จทุกอย่างภายในไม่เกินเดือนมีนาคมแต่หากไม่เสร็จจริงก็อาจจะมีการขยับเวลาออกไปเล็กน้อยพร้อมกับมีการทิ้งท้ายว่าอนุกรรมการจะพยายามที่จะเร่งเครื่องให้มันจบเร็วๆแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็พบกับพิรุธค่ะเกี่ยวกับเอกสารที่โรงพยาบาลตำรวจมีการส่งมาให้กับแพทยสภาหลายจุดอาทิเช่นใบรับรองแพทย์ค่ะที่เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2568 นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีได้มีการโพสต์ Facebook เรื่องชั้น 14 ถูกตีแผ่ว่าไม่ป่วยวิกฤตบางช่วงค่ะก็มีการจับพิรุธว่าถ้าดูข้อมูลย้อนหลังข้ออ้างราชทัณฑ์ที่เป็นอันตรายคือโรคหัวใจขาดเลือดโรคความดันสูงแต่ปรากฏว่าทีมแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจที่เป็นเจ้าของไข้ออกใบรับรองแพทย์กลายเป็นแพทย์ศัลยกรรมทั้งสิ้นทั้งศัลยกรรมสมองศัลยกรรมกระดูกและข้อศัลยกรรมตกแต่งทำไมไม่มีแพทย์โรคหัวใจดูแลเป็นเจ้าของไข้หรือออกใบรับรองแพทย์ทั้งที่โรงพยาบาลตำรวจมีแพทย์โรคหัวใจที่พร้อมมากแค่เห็นแพทย์กลุ่มศัลยกรรมมาดูแลเป็นเจ้าของไข้ออกใบรับรองแพทย์ผู้ป่วยโรคหัวใจความดันสูงที่ใช้เป็นข้ออ้างในการส่งตัวกลางดึกวงการแพทย์ถือว่านี่คือละครที่ไม่เนียนเอาเสียเลยล่าสุดค่ะนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมยังมีการออกมาจับพิรุธเพิ่มเติมถึงการส่งเวชระเบียนของโรงพยาบาลตำรวจด้วยว่าการที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นส่งเวชระเบียนมาให้กับแพทยสภาแต่เป็นการส่งมาบางส่วนนั้นทำให้ตั้งข้อสงสัยได้ว่าโรงพยาบาลตำรวจอาจจะไม่ได้มีเวชระเบียนจริงๆและเอกสารที่ส่งมาบางส่วนก็น่าจะเป็นเอกสารอื่นมากกว่าที่จะเป็นเวชระเบียนเพราะเวชระเบียนไม่สามารถที่จะดึงเอกสารออกมาแค่บางส่วนได้และเอกสารที่อ้างว่าเป็นเวชระเบียนน่าจะมีเพียงแค่เท่าที่ส่งมาซึ่งก็อาจจะทำให้ตั้งข้อสงสัยได้ว่านายทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤตจริงจึงไม่มีเวชระเบียนที่เป็นประวัติการรักษาที่สำคัญและเรื่องนี้ค่ะแน่นอนว่าหากไม่มีเวชระเบียนของนายทักษิณจริงงานเข้าบิ๊กต่ายผบ.ตร.และโรงพยาบาลตำรวจแน่ๆโดยรายละเอียดข้อพิรุธจะเป็นอย่างไรไปฟังที่คุณหมอวรงค์ได้มีการตั้งข้อสงสัยกันไว้เลยค่ะ
ซึ่งถ้าป่วยวิกฤตก็อย่างหนึ่งแต่คนเชื่อว่าไม่วิกฤต
ค่ะ
เมื่อไม่วิกฤตเนี่ยก็เท่ากับว่าคุณกำลังเอื้อประโยชน์กันแต่ขั้นตอนนี้มันจะมีขั้นตอนเยอะ หลังจากแพทยสภาก็มีปปช.
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจากข้อเท็จจริงต่างๆทางการแพทย์มันพิสูจน์เยอะเช่น คุณป่วยวิกฤตทำไมต้องมาทำ MRI
อื
เพราะ MRI เขาไม่ทำในคนไข้วิกฤต
ม ค่ะ
คุณป่วยวิกฤตทำไมคุณต้องมาเจาะลายสีรูเขาจะไม่ดมยาสลบในคนไข้วิกฤตเพราะมันจะตาย
อืม
หรือแม้แต่ถ้าคุณอ้างว่าวิกฤตติดเตียง180วัน
ค่ะ
แขนขาไม่ลีบมันผิดปกติ
มันมีหลายจุด
แล้วข้อเท็จจริงต่างๆเอ๊ะทำไมแพทย์ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์คืนนั้นไม่มาตรวจ ถ้าคุณวิกฤตยังไงพื้นฐานความเป็นแพทย์คุณต้องมาตรวจ
อืม
ต้องมาดูแลรักษาเบื้องต้นให้น้ำเกลือให้ออกซิเจนรักษาให้เต็มที่แล้วคิดว่า
จะมาผ่านพยาบาลไม่ได้
ผ่านพยาบาลโดยที่ไม่ได้มาดูแลไม่ได้หรือแม้แต่เฮ้ยทำไมไม่ผ่าน ER เลยด้วยหลักการคุณต้องผ่าน ER
ค่ะ
อันนี้คือภาพรวมต่างๆแล้วหัวใจที่น่าตลกมากคนนอกวงการอาจจะไม่รู้ คุณอ้างว่าเป็นความดันสูงอ้างว่าเป็นโรคหัวใจคุณต้องให้ทีมแพทย์โรคหัวใจดูแล
ค่ะ
โรงพยาบาลตำรวจแพทย์โรคหัวใจเขาเก่งนะแต่คุณปล่อยให้หมอสันดูแล
อ้าว
ให้หมอสันผ่าตัดสมองดูแล ให้หมอสันผ่าตัดกระดูกดูแลให้ศัลยกรรมตกแต่งดูแลให้เป็นเจ้าของไข้ด้วยให้ออกใบรับรองแพทย์ด้วยอันนี้คือข้อเท็จจริงทางการแพทย์ที่มันฟ้องว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยคนไม่เชื่อว่าวิกฤต
ค่ะ
อันนี้คือภาพ
ไม่เนียนไม่เนียน
งั้นตรงเนี้ยขั้นตอนนี้เรารอปปช.รอแพทยสภา ซึ่งตามเอกสารข้อมูลต่างๆโดยเฉพาะเวชระเบียนนะผมเท่าที่ทราบเนี่ยลึกๆแล้วคือไม่ได้ส่ง
อ๋อแต่
ลึกๆนะ
ลึกๆเหรอคะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าส่งนะแต่ส่งไม่ครบตกลงยังไง
คืออย่างนี้ อธิบายนิดหนึ่งว่าเวชระเบียนเนี่ยเป็นเอกสารที่แยกไม่ได้
ค่ะ
ถ้าส่งคือต้องส่งชุดนี้ไม่มีการแล้วดึงมาบางส่วนส่ง
อืม อ
แสดงว่าคุณไปเอาเอกสารอื่นที่
ืม
แพทยสภาขอส่ง แต่ไอ้เวชระเบียนคุณไม่ได้ส่งเพราะว่า คุณอาจจะมีแค่นั้น คือพฤติกรรมที่คนไม่เชื่อว่าป่วยวิกฤตไม่รู้จะรักษาอะไรอ่ะ อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณป่วยวิกฤต180
ค่ะ
วันวันหนึ่งหมอ5 คน 4-5 คนเข้าไปดูแลเนี่ยแต่ละวันเขาจะต้องออเดอร์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทุกวันทุกวันทุกวัน โอ้ย เฉพาะใบสั่งแพทย์นี่เป็นปึกนะ
อืม
แลบที่ยังเจาะตลอดแทบเจาะวันเว้นวันแล้วเจาะทุกอาทิตย์
ค่ะ
เอ็กซเรย์ต่างๆโอ้อย่างนี้มันเยอะแยะไปหมดแล้ว งั้นด้วยหลักแล้วเวชระเบียนมันแยกไม่ได้
ค่ะ
มันจะอยู่ในชุดเดียวกันไม่มีคำว่าแยกประชาชนทั่วไปไม่เข้าใจ
เอาง่ายๆคุณผู้ชมใครที่แบบมีคุณพ่อคุณแม่ไปโรงพยาบาลบ่อยๆหรือเราแหละเวลาไปโรงพยาบาลบ่อยๆเนี่ยสมัยแต่ก่อนเนี่ยจะเห็นเพราะว่าเวลาแบบไปตรวจห้องคุณหมอใช่ไหมคะถ้าเราเป็นคนสังเกตนิดนึงเนี่ยเขาจะมีแฟ้มบางแฟ้มเนี่ยมาวางอยู่ข้างหน้าคุณหมอตอนตรวจเราเขาก็จะเปิดย้อนดูเลยว่าเราเคยมารักษาอะไรไงถ้าเราเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลนั้นประจำบังเอิญเป็นคนขี้สังเกตคุณผู้ชมจะเห็นเลยแค่ของตัวของตัวเองไม่ค่อยได้ไปโรงพยาบาลไม่ค่อยป่วยนะคุณหมอแต่มีประมาณนี้เลยนะเป็นปึกเลย
ใช่ใช่ เป็นปึกเลยนะเห็นไหม ผมต้องย้ำนะอันนี้เขาเรียก OPD card ซึ่ง OPD card เป็นส่วนหนึ่งของเวชระเบียน
ค่ะ
ซึ่งเวลาเข้าแฟ้มจะอยู่ในชุดเดียวกันเฉพาะคนไข้นอกเนี่ยเห็นไหมไปหลายๆรอบมันจะสะสมไม่มีการแยก รอบต่อไปเขียนเขาติดไปเรื่อยๆไม่มีการแยกเพื่อประโยชน์ในการดูเอ๊ะย้อนหลังคุณเคยเป็นอะไรนะคุณเคยกินยาตัวนี้แพ้ไหมประวัติต่างๆประวัติเก่าคุณเป็นแบบไหนนั้นเวชระเบียนจะไม่มีการแยก
ค่ะ
ที่บอกว่าส่งมาบางส่วนอาจจะเอาเอกสารอย่างอื่นเพราะแพทยสภาขอไปเยอะมาก
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
งั้นตรงนี้ไม่เป็นไรตรงนี้ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งแค่นี้ก็ดิ้นยากแล้ว
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ